แต่ดำนาปุ๊บเพิ่นก็ เพิ่นมาแต่ดำนาปุ๊บเพิ่นก็มานอนที่
เฮา
เพิ่นมาแต่ดำนาแล้วเพิ่นมานอนพี่
โดย
แล้วถ้าเจ้าก็มานำ โดย
ไปพุ่นกัน
อืมไปแล้วนะ
ไปย้อนก่อน
ตกเลย
จับคนแม่ยันคนน้อยโต๊ะนะ
อืม
จับจับจับ น้องมิกเนาะ โดยเป็นได้อันแล้วเจ้ามาอยู่พี่ก็
เด้อลงเด้อ ค่อยลงเด้อ
ว่านี่ <laughs> เอา
สบายดี
สำบายดีน้องกระติก
โดยสบายดี
เป็นไงคือเศร้าเดี๋ยวนี้น้องกระติก ฮะ
บ่ได้เช้าน้อย
บ่ได้เศร้า
น้อย
น้อย
น้อย เป็นยังไงอย่างน้อย
เอาเพิ่นอยู่กับน้องเพิ่นพี่น้องเพิ่นรักษาน้องเพิ่น
ใช่
โถ่ กลางคืนนี่แล้วเจ้ามานอนอยู่พี่บ่เนาะ
ใครกะหาน
โดย
โอ้เป็นได้คือบ่นอนอยู่เฮือนละมืดนะ
อืม
อยากมานอนน้ำพ่อบ่
บ่อยากไปนอนเฮือนเพิ่น
โอ้มันก็อีกอย่างเอื้อยเฮาก็อยู่ในนี้เนาะ เอื้อยเจ้าก็อยู่นี่บ่
เพิ่นมาแต่ดำนาปุ๊บเพิ่นก็ เพิ่นมาแต่ดำนาปุ๊บเพิ่นก็มานอนที่
เฮา
เพิ่นมาแต่ดำนาแล้วเพิ่นมานอนพี่
โดย
แล้วถ้าเจ้าก็มานำ โดย
ไปพุ่นกัน
อืมไปแล้วนะ
ไปย้อนก่อน
ตกเลย
จับคนแม่ยันคนน้อยโต๊ะนะ
อืม
จับจับจับ น้องมิกเนาะ โดยเป็นได้อันแล้วเจ้ามาอยู่พี่ก็
เด้อลงเด้อ ค่อยลงเด้อ
บ่ได้
จับดีๆเด้อ
คิดฮอดพ่อไรบ่ เฉยๆบ่ โอ
เจ้าก็เอิ้นเพิ่นพ่อบ่
้ เจ้าเอิ้นไปได้จ้ะ
พี่อ้าย
ใช่
แล้วอัน นั่นได้น้องกระติก น้องกระแตเพิ่นนี่ บ่ได้คิดฮอดพี่อ้ายบ่
บ่
เออ
เป็นยังไงบ่กินฮอด
ใช่ใช่ เราเลิกแล้วเนาะ
เจ้าบ่กินฮอดบ่จ้ะ
มีแต่ว่าให้น้องกระแตนี่ โอ้ยน้องกระตุกโอ้ยน้องกระติก ชื่อเจ้ามันซับซ้อนอะไรเนาะ
สิตั้งชื่อใหม่แหละ
ตั้งชื่อหยังอ่ะ
มุกบ่
มุก
มุกหยัง
ไข่มุก
น้องไข่มุก
ไอ้มุก อืม
มันจังคักบ่ เอ้า ไผอยากตั้งให้แบบนั้นหรือคิดเองวะ
โดย
เอ้าข้าฉันขอสิเอิ้นน้องไข่มุกเด้อซะ เอ้าน้องไข่มุก เจ้าดำนาเป็นแล้วเจ้านะ
ดำนาเป็นแล้ว
ดำนาเป็นแล้ว เจ้าบ่ได้ไปรับจ้างน้ำเอื้อยเจ้าบ่
ไปเมื่อวานแล้วก็มาแต่เว้น
เจ้าก็ไปวานนี่ก็ เจ้านี่เพิ่น ให้ค่าจ้างเท่าไหร่
น้องบ่ได้ดำนาเมื่อวานนี่
ไปซื่อ
ไปลกกะ
ๆได้เท่าไรกับการ
10 มัดก็ได้20,000
10 มัดได้20,000
มีเหตุผลเนาะบ่าวจ้อย
มัดเท่าไรเพิ่นจ้างนะ
มัดละ2
มัด 2,500
วันละ2,000 10 มัดได้20,000
น้องน้อยได้นอนกับไผน้องมิกนะ
นอนนำพ่อเมื่อคืนเพิ่นไปนอนเฮือนป้า
แม่นวะ โอ้ ปกติได้เพิ่นนอนนำไผ
นอนนำพ่อ
ปกตินอนนำพ่อ
แม่น
อ๋อ ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะ น้องกระตุกได้เพิ่นเคยมาจักเทื่อแล้วว่าแต่ข้าเพิ่น แต่ข้าเบาไลกับน้องแต่เลิกกันนะ
มันบ่ได้มา
บ่ทันมาใกล้เลย
เจ้าบ่คิดฮอดบ่เอื้อย ฮะ
คิดฮอด
คิดฮอด
เป็นได้ลาวจังบ่มาเหตุผลฮู้จักบ่
เพิ่นอยากอยู่นำผัว
อ้าวก็มาเล่นดีกว่าอยู่นำผัวกับไผสิอยู่ทุกเวลาแท้
บ่มีรถเพิ่นว่าบ่มีรถมา
อ๋อ
คันมีคนไปหับเพิ่นมาเพิ่นก็มา
อืม
เมื่อวันศุกร์ก็ต้องได้ไปหับเพิ่น
ไผจะไปรับ พ่อบ่
แม่น
ฮ่า ใจเด้เนาะบาด
เมื่อ เมื่อวันศุกร์บางเทื่อกับพี่อ้ายก็มา
วันศุกร์พี่อ้ายก็มา
จันแม่น
ไปหาไลบ่ เราสิมาหยังบาด
นะมางานดองเด้
มาขอน้องกระตุกบ่
แม่น
โอ้
เพิ่นสิมาอยู่บ่
จ้ะ
เว้ากันแล้วเพิ่นต้องมาเนาะ
ต้องมาแล้ว
เป็นได้ทางพ่อเจ้าอัน ได้ตั้งค่าดองไว้แล้วบ่
ตุกเว้าเอง
ว่าเท่าใดตุกเว้าเอง
ล้านหนึ่ง
เฮ้ย
คือสิน้อยแท้
ล้านกีบนี่บ่
แม่น
1,000 กว่าบาทพี่น้องเอ้ย เนาะบ่จอย
1,000 กว่าบาท มันสิได้หยังซั่น
น้องว่าญาติแบบว่าได้
สร้าง
ได้แต่ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นก็บ่ได้นะ
1,000 กว่าบาท ล้านหนึ่งเนาะ มัน
ข้าวปุ้นแน่ได
นำผู้ใหญ่แล้วน้อง
บัดค่าอันนั้นค่านี่เขาได้ฉัน ค่าที่เขาไปบูชาหญ้าปู่ได้ฉันไปซื้อของมันสิพอว่าฉัน ฮะ
อืม
ชินเชื่อให้ย่าให้ปู่ได้จ้ะ
จักนำเพิ่นเลยเพิ่นเว้าเอง
อืม
อ่าน
แล้วแต่เพิ่นเนาะนางใครสิบอกเพิ่นได้เนาะ
มันก็บ่พอแล้ว
สร้างเป็นอะไร
แค่สิ้น
จักคนก็อัน นอนเฮือนหลังนี่กลางคืนมา
ประมาณ ตัวเดียว หกคน
หกคนพุ่นนะ
คือหลายแท้
ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะ ไผแน่จึงว่าหกคน
อ้ายแล้วก็ เอื้อย พ่อจ้อยแม่
ห้าละว่า
แม่
ว่าน้องกระติกน้องมิกบ่ได้มานำ
มา
อืม เพิ่นก็มาคือกัน
อืม
แต่แล้ว ไผหาเงินซื้อข้าว
เอื้อยเอื้อยแล้วก็พ่อ
เอื้อยแต่นี่บ่
อืม
แล้วก็พอจ้อย
อืม
อืม
อ้ายเจ้าเฮ็ดเวียกหยังแต่ละมื้อ
มื้อนี้เพิ่นไปลกกา
อ้ายของ นางแต่นะบ่
แม่น
อ้ายเจ้าหั่นแหล้วเนาะ
อ้ายแท้ๆนี่บ่
อืม
เพิ่นยังบ่มีเมียบ่
โดย
อืม
สร้างเป็นบ่พาวลิ้นโทรศัพท์นั่นนะ
คนบ้านโนนสัน อยู่ที่บ้านโนนสัน
เอาไว้ก่อน เบิ่งกล้องน้ำแทะบ้าวกันเออ สร้างเป็นดีเนาะแล้วน้ำในนี่แต่เจ้าอาบใช้มานอนพี่นะ
กอกจะกอก พุ่นแหละ
เออ นั่นเถอะ บาง แต่ละแล้วย่างมื้ออาบเพื่อนลงมืดบ่
บ่ไปอาบนำกัน
อืมอาบในสร้างน้ำสร้างนี่
อาบ
แม่น
มันช้างไม่ใช้
โอ้น้ำสร้างลุงวันชัยนี่บ่
อื
โอ
ม้ เพิ่นบ่เว้าบ่
ขอเพิ่นแล้วเนาะ
เขาอาบเพิ่นให้อาบเนาะพ่อแม่เจ้าก็อาบได้บ่
แม่น
อืม
อุกใจเด้เนาะ จะเป็นเหตุผลแบบใดจึง มาเป็นแบบนี้ไปได้
แม่นข้าวน้ำจำปาเอ้ย แบบว่าให้อยู่ให้กินนี่ไผหาให้กิน
เอื้อยเอื้อยเฮ็ด
อยู่กัน
อืม
มีความสุขเป็นครอบครัวแล้วกลายเป็นแบบนี้
ไผจะนึ่งข้าวให้เจ้าแต่ละมื้อแต่ละเช้า
แม่
อืม
นี่แหละวันเวลามันบ่แน่นอนเนาะบ่จ้อย
แม่น
สิ่งที่บ่แน่นอนอันนี้ก็ได้
เปลี่ยนไป วันในเวลามันเปลี่ยนเนาะ
แม
ชีวิ่ตคนเฮาก็เปลี่ยนคือว่าแหละ เหตุผล เฮามองอนาคตบ่เห็นเด้วันข้างหน้า สิเป็นจังได
สร้างเป็นดีเนาะน้องกระตุก โอ้ย น้องมุกเนาะก็สิเอิ้นเจ้าแบบนี้เด้อบาดนี้ เจ้าเลื่อนเห็นในโทรศัพท์เราจะเปลี่ยนบ่ เออ สร้างเป็นอะไร เจ้าก็ ล้างถ้วยล้างบวงนึ่งข้าวซอยแม่ได้อยู่บ่
ล้าง
เป็นบ่เจ้าก็ได้
เป็น
ล้างเกลี้ยงอยู่บ่
เนี่ย
คือว่าเป็นแล้วเนาะ ใหญ่เติบแล้วเจ้าก็13 ปีแล้วนะมา
แม่น
น้องกระตุกละ
15 ที่ 96
14 เนาะ
15ที่96
อ๋อ สิพอแล้วเพิ่นจึงเอาผัวเนาะคือเด็กน้อยดิเด้
อืม
คือท่อกีตาร์นี่
เพิ่นเอากระคุกวบหัวตัวเองเลย
น้องกระตุกนะ
แม่น
เอากลัวเป็นหยังอะนะ
อ้าวเพิ่นเอาขวบแต่น้อยๆพู้น
เอากลัวมันล้างน้ำนะบ่
อืม
อืม
สร้างเป็นแท้นะ
ตอนนั้นเพิ่นยังบ่รู้ความเพิ่นเอาขวบใส่
เจ้า ละ บ่ได้กลัวบ่เจ้า
ขวบคือกัน
พวกก็เห็นหุ่งบ่
ก็มื้อนี่ย่าแล้วบ่
ยาเลย
อย่ากลัวเด้อมันบ่แนว
กวบแล้วสิย่างได้แน่ได ย่างได้เห็นหุ่งบ่ไอ้ก็
เห็น
เออสร้างเป็นอะไร น้องกระตุกเนี่ย ตอนแรกๆแต่เพิ่นมักกันนะ นึกก้อนดินใส่กันบ่เจ้าอะ
แม่น
เจ้าเห็นกับตาเนาะ
เจ้าเห็นอยู่ใช้ดึกก่อนดินด้วยกันนะ
อยู่เรือนทางเพิ่นขึ้นไปเฮ็ดห้องน้ำ
เพิ่น อ่า
ของน้ำใช้ในเฮือนเจ้าน่ะบ่
แม่น
อืม
สร้างเป็นเลยเนาะ ช่างเป็นนี่น้องกระตุกกระติกเนี่ยเฮ้ย น้องไข่มุกไข่มิก เนาะ อืม สุดเจ้ามีหลายว่าสุดนุ่งของเธอเจ้าเนี่ย
จื้อ
หืม
มีหลายอยู่
พอได้ใช้อยู่เนาะ
น้อย
อ๋อ
อืม
น้องมิกถือเท่เพิ่นบ่ได้แม่นชื่อมิกเด้
ชื่อหยังจ้ะ
มีนา
น้องมีนา
น้องมิก
น้องมีนา นั่นมันชื่อเมียบ่จิตเด้อน่ะ เนาะ
อืม
คนแต่บ้านนี่คนชื่อมีนาลาย
เนาะ มันคนบ่มีนานี่มัน เป็นอะไรบ่มีเข้ามาบ่ อ่ะถือไว้เข้าฟรีฟอเจ้านี่
น้องได้ซื้อมาให้เพิ่น
โอ้
เจ้าก็ยังรู้จักซื้อให้พ่อให้แม่เนาะ
แม่น
อืม
อ้าวไปตาวกล้องมาหาเจ้าของบ้าน
ตอนอิดน่ะไป ซื้อสองซองให้เจ้าของรถถีบซองหนึ่ง
อืม
เจ้าของรถถีบเพิ่นก็มากินกาแฟก็เลยแบ่งให้เพิ่นซองหนึ่ง
ผู้ใดได้เจ้าของรถถีบ
งานไอ้หมาน
โอ
เจ้าก็ขี่เป็นอยู่ว่ารถถีบ
้
ขี่เป็น
อืม สร้างเป็นอหลีน้องกระแตนี่เนาะ น้องไข่มุกนี่ เอื้อยเจ้านี่ บ่ได้ให้เจ้าบ่ได้คาปลาผัวนี่
บ่
เราบ่ให้เนาะ
ตะกี้เราหายบ่
บางมื้อเพิ่นก็ให้เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ให้
ข้อยคือได้ยินว่าเจ้า
นะ
ว่าย่านจะลาวเอาผัวอีกบ่ ฮะ
แม่น
เราลิ้นผู้บ่าวบ่เดี๋ยวในจังหวัดย่านเราเอาผัวอีก
แต่เพิ่นมีแล้วผู้บ่าว ก่อนสิไปอยู่นำเขานะให้เพิ่นมาขอก่อน
บาดนี้เนาะ พอจะเว้าบ่
อืม
ทางจะเว้า
เพิ่นมาขอกันจึงไปอยู่นำบัดนี้เนาะ ตอนนี้นะเพิ่นมีไว้แล้ว
มีไว้แล้ว
อื
ก็ดีแล้วเนาะ
มเนาะ
ดีดีดี
ผู้บ่าวใช้แล้วรู้จักอยู่บ่
จากบ้านยังไงวะ บ้านหยังบ่จัก
ไกลบ่จากบ้าน ดงมะแงวไปนี่
โอ้ไกลแล้วทางไปซิโน วางบ้านเอื้อยแดงอยู่นะ
โอ้
เราเล่าเจ้าบ่หรือเจ้าสงสัยเอา
เราถามเรา ตอนเพิ่นโทรมา
อืม
นั่งเราอยากไปเว้านำเพิ่นก็เราก็เว้า
แนวใดก็ให้คอก่อนบาดนี้เนาะ
อืม
สื่อเพิ่นสื่อแค่
บ่าวแค่ บ้าน โคกแล้ง
แม่น
นะ
สื่อเพิ่น
แต่ว่าเราก็คุยกันทุกมื้อบ่กูมื้อนี่ ดีแล้วมีคนคุย
แม่น
เพิ่นหาเรื่องคุยนี่นะเพิ่น
โดยครับ ข้าไปเฮ็ดดองนางแดงนี่เนาะ
อืม
<sighs> ชีวิตบ่แน่นอนเลยเนาะน้อง เจ้าก็เหงาแล้วแบบนี้เนาะคันเราเอาไปเอาเราอยู่น้ำผัวเจ้าก็ขึ้นฮอดแล้วเนาะ
บางเทื่อน้องก็สิไปอยู่นำเพิ่น
บ่แม่นบ่เอาเรามากันมาอยู่พี่นะ
เพิ่นสิมาขอ
จิเจ้าจะไปอยู่แนวไหนเฮือนเขา
เพิ่นสิมาขอแล้วบ่ เมื่อใดเพิ่นสิมาขอ
เดือน12
วันเพ็ญเดือน12น้ำตะนองล้นตะลิ่งนะบ่
แม่นบ่
แม่น
ไผสิมาขอกันเดือน12เจ้าก็ได้
อืม
สร้างเว้าแท้
เว้าแล้วเว้ากันเอง
นักแต่เพิ่นสิมาอันภาคสู่เพิ่นสิมา ทาพาเบิ่งซื่อ
เพิ่นผู้บ่าวเพิ่นว่าสิพาแม่มาขอ
อืม
ถือว่า บ่ธรรมดา
บ่ธรรมดา
เนาะ
อืม
ยินดีนำ
แม่น
ขอให้สมหวังเนาะ
แม่น
ดีดีดี
ดีแล้วดีแล้ว
แม่น
ใช้เวลาถามเพิ่นคือว่าบ่มีแล้ววะ
ไผสิบอกเนาะนาง
น้องกระตุก เอ้ยน้องกระติกเปิดเผยความลับเอ้ยแต่
บ่แม่น
อ่าน
บ่แม่นซื้อแล้ว
ชื่อน้องมุก แม่นบ่ น้องมุกจัน เปิดเผยเอ้ยแต่
ว้าวไปเรื่อยๆบ่จอยเนาะ น้องไข่มุก
เออน้องไข่มุกบ่แม่นน้องมุกจัน บ่น้องมุกจัน เปิดเผยความลับเผยแต่เต็มที่ เรื่องจริงบ่ในหรือจะเว้าตัวอาย
ตัวซื่อๆ
เรื่องจริง
อ๋อเรื่องจริง
บอกเราแน่
เพิ่งจะฮู้ได้กันเจ้าบ่เว้าเลยอ้ายบ่ได้ฮู้ได้ เคยเห็นบ่เฮือนเพิ่นบ่
อืม
ฮะ
เจ้าเคยเห็นเฮือนเพิ่นบ่
เฮือนเพิ่น ก็บ่ได้ใหญ่เป็นเฮือนไม้
เจ้าบ่ได้ไปนำบ่พวกมัน พ่อยา ไปแต่งนางแดงนะ
บ่ได้ไป
อาจจะคือว่าฮู้จักว่าเฮือนไม้ซั่น
เห็นเป็นนั่นเห็นเพิ่นว่าเฮือนไม้
เห็นรูปบ่ อืม สร้างเป็นอริยล้อนี่ก็ได้ เนาะ
อืม
พอสมควรอยู่ซะ แล้ว
เนาะ
ค่าสินสอดนี่เท่าใดเพิ่นเว้าเอา
ค่าสินสอดเท่าใดล้านหนึ่งนี่แหละ
เอาซ้ำกันกับน้องตุ๊กนี่บ่เดี๋ยวนี้
จักบางเทื่อก็ ประมาณ5-6 ล้านพู้นแหละ
<laughs> เจ้าเว้าไปทั่วทีป
ว้าวไปเรื่อยๆน้องกระติกเอ้ยน้องไข่ น้องหมุกจัน
กันติ๊กซื้อแล้วฮะ
น้องกระติกวะ
โดยก็ถือว่า ยินดีนำขอให้เป็นพังเป็นพาจักที
แม่น
อีกอย่างก็น้องกระแตนี่ เพิ่นก็ยังบ่ทันเคยเอาผัวจักเทื่อ
น้องกระแตบ่
เอ้าเราบ่ทันเอาผัวจักเทื่อได
อืม
บ่าวไล่น่ะผู้บ่าวลาวได้น่ะ
อืม
เนาะ บ่ทันแต่งเด้
อืมอืมแม่นแม่น
เนาะ คันแต่งเฮ็ดที่เฮ็ดของมีใบบทบันทึกข้างแน่เพิ่นจังเอิ้นผัวเมีย คันอยู่นำกันซื่อๆแล้วคบหาดูใจกัน
อืม
เป็นผู้บ่าวผู้สาว เนาะน้องล่ะ
แม่น
เนี่ยอันนี้คันสมมุติลาวไปเอาผัวใหม่หรือว่า หาผัวสามีใหม่ก็ถือว่าบ่ได้ ตามห้างตามไม้
อืม
เพราะว่า ยังบ่เคยมีแต่งงานจักเทื่อเด้ นะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
คุมื้อนี้น้องอันเอาเงินในใช้ใส่จ่ายซื้อข้าวต้มขนม
เนี่ยคันบ่าวมาบ่าวก็เอาให้
โอ้อาศัยน้ำพวก YouTube ที่ว่ามาสัมภาษณ์แล้วพอได้ให้หมู่ละเล็กละน้อยนี่บ่
นี่
โอ้
แล้วก็ไปแบ่งกันนำหมู่หมู่ขอ
อืม
แบ่งให้หมู่ให้เขาให้หยังน่ะเขามีพ่อมีแม่ก็ได้
อืม
แต่เจ้าบ่มีผู้หาก็เก็บไว้
เก็บไว้
ของเพิ่น
ที่เพิ่นก็ปันบ่
แม่น
โอ้ใครอยู่จ้ะคันแบบนั้นดีแล้วจ้ะคันแบ่งเนาะถือว่าเจ้าหูจักแบ่งปัน
ที่เพิ่นให้กะให้เพิ่นคืนเนาะ
เบิ่งอ้ายสิเอาให้นี่
มา ให้เขาแน่
ให้ค่าตัวน้องเพิ่น
อืมนี่ว่าบ่ได้
บ่แม่นดอกกลางซอยน้องเพิ่น
แม่น
ค่าข้าวต้มขนมน้องก็บ่มีผู้หา
แม่น
บ่ได้อยู่นำเบาไลคือเก่าแล้ว
แม่น
ให้คนละ10,000 บาท
จนละหมื่นเนาะ
10,000 บาทวะ
พอบ่นางคนละ10,000 บาทนะ
พอ
ก่อนสิเอาเงินนำผู้ใหญ่นี่ควรเฮ็ดจั่งใดก่อน
อืม อืม
ขอบใจเด้อ
อ้าว
เอ้าน้ำบ่าวก็มี10,000 บาทให้ดีใจบ่ได้ครับนี่
ดีใจ
โอ้ชื่อหยังนี่โดย
ขอบใจเด้อ
พอได้ซื้อขนมเด้อ
เลย
ซื้อขนม
มีแต่ว่าเจ้าก็หักแพงดูแลเอาน้องนุ่งเจ้าน้องมิกผู้มันน้อยบ่จักทีบเจ้าผู้จักทีบนะได้เงินไปเจ้าก็ซื้อชูน้องเจ้ากิน
เลย
อืม
เด้อเพราะว่าน้องน่ะยังสัมภาษณ์บ่ได้ละบ่ได้ค่าโตข่อยเอาให้เทื่อนึงแล้ว10,000น้องเจ้าข่อยบ่ได้สัมภาษณ์แล้วก็ได้
อืมคอยให้ 2,000
ก็ได้ บ่จอยให้2,000 บาท
เนี่ยอยู่น
เออ
ก็ให้10,000 บาท
ำน้อง
เอาโอเคน้อง
โอเคสบายดีล่ะ
จังใดก็เจ้าก็หักแพงกันเด้อ
เลยสบายดี
เลย